แฉสาเหตุยกเลิก Test and Go เข้าไทย หนึ่ง พฤษภาไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือแม้กระทั่งตรวจ เอ ที เค เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุของความใจกล้า อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้คือยึดมั่นกับการตรวจอย่างมาก ก็คือเราตรวจเพราะเราอยากจะรู้ตัวเลข คนเข้ามาติดเชื้อกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ วงเล็บพอเจอโอมิครอนปุ๊บ ปุ๊บ ไม่รู้จะรู้ไปทำไม แล้วก็ประเทศอื่นเขาก็ไม่เน้นตรวจกันแล้วใช่ไหม เราก็เพิ่งจะมาทำเอาทีหลังอย่างเงี้ย ก็คือในนี้คงจะบอกสาเหตุนะนะ เอ่อ ของเดิมก็คือ อ่า โอเค มีข่าวมาตั้งนานแล้วว่าจะยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่ว่าจะยังคงให้ตรวจ เอ ที เค ตอนนี้ก้าวข้ามขั้นว่าแม้กระทั่ง เอ ที เค ก็ไม่ต้องตรวจ หมายถึงว่าไม่ต้องมี เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์มาตรวจอะไรให้ ก็คือถ้าจะตรวจ เอ ที เค ก็คือขอให้เป็นด้วยความสมัครใจ ตรวจเองไม่ต้องส่งผลที่ไหนใดๆทั้งสิ้น หรือไม่ตรวจก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะไม่ได้บังคับ ตามข่าวนะครับ นับเป็นบทสรุปที่เป็นปัจจัยบวกอย่างมากของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สำหรับแนวทางการผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศของสบคเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ให้ยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อมาถึงในประเทศไทย แต่ยังคงแนะนำให้ตรวจ Self เอ ที เค คือตรวจด้วยตัวเองสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ ของเดิมเนี่ย เอ ที เค ระบุว่าจะต้องตรวจด้วยแบบ Professional จำได้นะ ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยพูดเองเลย แต่ว่ายังคงขอให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนนะ เพื่อเพื่อความสบายใจของคนในประเทศ อ่า อ๊อฟก็ตอนนั้นยังแซวว่า คือพี่ๆในประเทศเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอก วันๆเขาไม่เคยสนใจหรอก รู้แต่ว่าเดี๋ยวพวกตัวเชื้อจะเข้ามา เออ ฉะนั้นจะให้ตรวจหรือไม่ให้ตรวจเนี่ยเขาไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือข่าวว่าไม่ต้อง เอ่อ ยกเลิก Test and Go ไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ก็มันก็มีตั้งมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนก็คือสบคประชุมเสร็จใช่ไหม ถามว่ามีแรงกระเพื่อมอะไรไหมอ่ะ เขาโวยวายอะไรไหม ก็ไม่น่าจะมีนะ อ่า เอาเป็นว่าเราก็สงสัยนั่นแหละ ว่า เอ่อ ยกเลิกไม่ต้องตรวจอะไรเลยเนี่ย เขาไม่หัวใจวายกันเลยหรือนะ พี่ๆในประเทศ ในตรงนี้บอกว่ามาตรการดังกล่าวแม้จะเป็นผลดีกับเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศ แต่อีกมุมหนึ่งก็มีเสียงสะท้อนว่าเป็นการผ่อนคลายมากเกินไป ใครนะที่เป็นคนแบบเห็นต่างแบบนี้หรือว่าการแพทย์ด้วยกัน เอ่อ อีกทั้งยังไม่มีแนวทางสำหรับการเฝ้าระวังด้านสาธารณสุขที่ชัดเจนมายอมมารองรับ ทำให้กังวลกันว่าอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ เอ่อ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่คือทุกคนอย่าเพิ่งมองข้ามนะครับ เพราะว่าเสียงต่อต้านพวกนี้แหละ มันจะดังถ้าเกิดว่ามันมีสายพันธุ์ใหม่อะไรมาอีก หรือเกิดการพลิกผันอะไรขึ้นมา เราอาจจะพลิกกลับไปปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยคนที่ตัดสินใจจะเปิดเนี่ย พวกหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยเขาจะต้องทั้งกล้าๆ จากเดิมที่ไม่ค่อยกล้า แล้วก็จะต้องมั่นคงตามทฤษฎีตรงนี้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเปิดไม่นานเดี๋ยวก็ปิดอีก ก็คือถ้ามีโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเพราะว่าเปิดมาแล้วไม่ตรวจอะไรเลยเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวก็ระบาดอีกใช่ไหมคนอื่นก็อาจจะคิดแบบนี้ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นจะยิ่งซ้ำเติมภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศที่หนักกว่าเดิม คือทำอย่างเงี้ยถูกอยู่แล้วแต่สำคัญคือต้องกล้าต้องเลิกสนใจเรื่องของของโควิดเพราะว่าจำได้ไหมว่าสองปีติดกันแล้วนะที่ว่าพอใกล้ในหน้าเทศกาลที่สำคัญที่ไรเนี่ยสุดท้ายไม่เคยได้รับต่างชาติมากเท่าที่ควรใช่ไหมปลายปีสองปีติดกันแล้วตอนแรกก็อาจจะเปิดให้กว้างขึ้นจะอะไรให้คนไปเที่ยวสุดท้ายเอ่ออย่างของปีสองสิบก็อ่ะอะไรอ่ะ ไม่ได้เรียกว่าล็อกดาวน์อ่ะแต่คล้ายๆล็อกดาวน์เลยแล้วพอปีสองหนึ่งก็อะไรอ่ะยกเลิก Test and Go ถูกไหม ก็คือใจกล้าก่อนหน้านั้นแล้วพอใกล้เวลาปุ๊บอ้าวพุ่งขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นจิตตกแล้วก็กลายเป็นอะไรปิดกั้นมากกว่าเดิม ครับก็คือเว็บข่าวนี้นะครับเขาได้สัมภาษณ์กับ นายแพทย์ท่านหนึ่งแล้วกัน เป็นรองอธิบดีของกรมควบคุมโรค ก็คือกรมนี้นั่นแหละที่เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการโควิดมาตลอดนั่นแหละ ก็คือถามว่าแนวคิดของการผ่อนคลายการเปิดประเทศเนี่ยเอ่อทั้งก็คือมันสามต่อเลยนะทั้งไม่ทั้งไม่ได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยทั้งไม่ได้ตรวจ ATK ด้วยแล้วก็คนฉีดวัคคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนยังอนุญาตด้วยว่าถ้ายอมตรวจก่อนมาและขอ Thailand Pass คือไปส่งผลใน Thailand Pass เนี่ยก็จะไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันเออเรียกได้ว่าก้าวข้ามขั้นมาก ก็เขาบอกว่าข้อเสนอดังกล่าวมาจากกระทรวงท่องเที่ยวที่อยากให้มีมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นและได้หารือกับ เอ่อหารือที่มาที่กรมควบคุมโรควงเล็บกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาทางกรมควบคุมโรคจึงเสนอเข้าทางคณะกรรมการวิชาการซึ่งได้มีการพิจารณาในหลายแง่มุมเอาเป็นว่าเขาเห็นด้วยกันได้ยังไงดีกว่าเพราะว่าเอ่อหมอหมอทั้งหลายนี่คือเขาก็จะเป็นฝ่ายค้านเกี่ยวกับโควิดมาตลอด เขาบอกว่าพิจารณาหลายหลายด้านทั้งสถานการณ์ในต่างประเทศมาตรการที่ต่างประเทศใช้เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมาหลายประเทศได้ยกเลิกมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมแบบเข้มงวดแล้วทั้งประเทศไทยเองของเราก็เตรียมการเข้าสู่ระยะหลังการแพร่ระบาดอ่าไม่ใช่คำว่าโรคประจำถิ่นนะเออหลังคณะกรรมการวิชาการจึงได้พิจารณาและมีคำแนะนำตามที่เสนอให้ในสบคพิจารณาเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ก็บอกว่าแต่ดูสถานการณ์ในต่างประเทศเนี่ยก็จะพบว่าการแพร่ระบาดอยู่ในช่วงขาลงขณะที่ของไทยก็ยังอยู่บนเนินยังไม่ลงแปลกนะเราป้องกันเข้มงวดกับเขานะแต่เราดันอยู่บนเนินนะเรายังไม่ลงแต่ว่าเขากำลังจะลง หรือเขาบางประเทศลงไปเยอะแล้วเอ่อเรากำลังจะก้าวสู่ช่วงขาลง และหากเปรียบเทียบกับจำนวนคนติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศถือว่าน้อยมากวันหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยคนขณะที่ประเทศไทยยังติดเชื้อ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนวงเล็บถ้ารวม เอ ที เค เรียกว่าความเสี่ยงของการแพร่ระบาดในประเทศยังสูงกว่ามาก ดังนั้นมาตรการที่ออกมาจึง ต้องปรับให้สอดรับกับสถานการณ์รวมทั้งเป็นประโยชน์กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวการเปิดเศรษฐกิจและยังคงคำนึงถึงความปลอดภัยไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษนะหลังจากที่อ่านพวกนี้มาเออ จริงๆเหตุผลจริงๆก็คือพลาดใช่ไหมล่ะเพราะว่ากรมนี้แหละ ตั้งแต่โอมิครอนมาใหม่ๆแล้วชอบมาเหมือนประมาณว่าหมอดูทำนายไว้ล่วงหน้า ก็อ๊อฟเคยพูดข่าวไง สักสามระดับมั้งถ้ากรณีแย่สุดจะยังไงเออตอนนั้นโอมิครอนเพิ่งมาเรายังเออติดเชื้ออยู่ในหลักพันกันอยู่ พันสองพันนี่แหละมั้ง ถ้าโอมิครอนมาแบบว่าแย่มากๆอาจจะ สามสี่ หมื่นหมายถึงมกรานะครับแล้วก็ถ้าอย่างดีก็คงจะ สองหมื่น ถ้า เรา ประมาณว่าดีที่สุดยังไงก็ยังเป็นหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอระบาดหนักๆปุ๊บก็อาจจะเป็นแสนหรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนสงกรานต์นะนะ ปรากฏว่าหลังสงกรานต์ปุ๊บไม่เป็นแสนก็คือประเมินผิด แล้วก็ประเมินผิดมาหลายเดือนด้วยเออ ถ้าผิดเออใน มกราแล้ว ถ้าคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็คงจะเปิดทันท่องเที่ยวไปแล้ว อ่ามันเกี่ยวกับในประเทศด้วยเหมือนกันนะอย่างที่อ๊อฟบอกนะครับถึงจะเอ่อลดมาตรการให้กับคนที่เข้าประเทศแล้วเนี่ยในประเทศยังอยู่นะไปไหนทำอะไรก็จะต้องมีมาตรการมากมายนะเมื่อถามว่าการผ่อนคลายสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเอ่อเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะสะท้อนว่าจะผ่อนคลายให้สำหรับในประเทศด้วยเช่นกันหรือไม่ ก็คือการมาตรการในประเทศในปัจจุบันเนี่ยถือว่าได้ผ่อนคลายไปเยอะแล้วหรอก่อนสงกรานต์เนี่ยห้ามสารพัดใช่ไหมมีข่าวเนี่ยไปตักเตือนนักท่องเที่ยวที่เล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ยเออห้ามสาดน้ำปะแป้งปาร์ตี้โฟมอะไรสารพัดเนี่ย โดยงั้นถ้างั้นถ้าจะมีอะไรเออเทศกาลอะไรมาอีกนี่คือคงไม่เห็นประกาศว่าห้ามนู่นห้ามนี่เลยใช่ไหม โดยประเด็นสำคัญคือต้องอย่าลืมว่าวันนี้กับวันก่อนหน้านี้สถานการณ์ไม่เหมือนกันวันนี้ทุกคนได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย สองถึงสาม เข็มแนวปฏิบัติจึงต้องลดลงและจะยังคงเข้มงวดเมื่อประเมินว่ามีความเสี่ยงในระดับสูงเท่านั้น จำคำพูดของเขาไว้นะครับ หวังว่าต่อไปคงจะไม่มีอะไรอีก สรุปว่าเราจะผ่อนคลายในระดับที่เราจะยังสามารถรักษาความปลอดภัยได้ อ่าอันนี้ ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ไม่ต้องมีแม้แต่กระทั่งตรวจ เอ ที เค นะ เอ่อประเด็นที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือที่กรมควบคุมโรคให้เหตุผลในการเปลี่ยนจากตรวจ เอ ที เค แบบ Professional ให้เป็นตรวจด้วย Self เอ ที เค ระหว่างพำนัก อันนี้แหละที่น่าแปลกของเดิมคือก็มี Self เอ ที เค แต่ว่าไปตรวจเอาวันที่ห้าหลังเข้าไทยแล้วก็ต้องรายงานผล ตอนนี้แม้กระทั่งตรวจ เอ ที เค ก็ไม่ต้อง Self เอ ที เค ก็เป็นความสมัครใจไม่ต้องตรวจก็แล้วแต่ ที่เราต้องติดตามคือหลังจากนี้เขาจะจิตตกกันไหม เพราะว่าเขาเรียกว่าก้าวกระโดดแบบที่คนแก่แบบยอมรับไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คนแก่จะหัวใจวาย แล้วจะมีเสียงเขาเรียกอะไรนะ ทักท้วงมาเยอะๆ แรงต้านเยอะๆนี่เขาจะเปลี่ยนไหม เขาบอกว่าการดำเนินการตรวจ Professional เอ ที เค เนี่ยต้องใช้สถานที่บุคลากรและทรัพยากรซึ่งยากต่อการจัดการ เหตุผลดังกล่าวน่าจะเป็นเหตุผลรอง หมายถึงว่าทรัพยากรบุคคลไม่พอ ไม่ใช่เหตุผลหลักในการเปลี่ยนแปลงเหรอ ในที่ไม่ต้องตรวจ เอ ที เค เพราะอะไร ทุกฝ่ายเห็นว่าจำถ้าทุกฝ่ายเห็นว่าจำเป็นต้องตรวจแบบ Professional เอ ที เค คือให้บุคลากรทางการแพทย์มาตรวจเนี่ย จริงๆเราก็ทำได้ เออเพราะปัจจุบัน Test and Go ก็ยังต้องตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ หมายถึงว่าก่อนจะยกเลิกนะครับ ซึ่งระบบก็ยังจัดการได้และมีเอกชนพร้อมให้บริการจำนวนมาก และไม่ได้ใช้บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเลย แต่ประเด็นสำคัญคือแนวทางดังกล่าวก็ยังคงทำให้นักท่องเที่ยวมีต้นทุนในการเดินทาง เพราะการให้เอกชนเข้ามาช่วยดำเนินการก็ต้องมีค่าใช้จ่าย และคนที่รับภาระค่าใช้จ่ายคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนเดิม โอ้โห วันนี้เขาเห็นแก่นักท่องเที่ยวนะ คือรัฐมนตรีท่องเที่ยวยังพูดว่าค่าตรวจไอ้ Self เอ ที เอ้ย เอ ที เค Professional เนี่ยจะต้องไม่เกินสามร้อย สามร้อย สามร้อยนี่ให้พวกอะไรนะ เอกชนมาช่วยตรวจเนี่ยมันจะได้สามร้อยได้หรือ วันนี้เราตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เฉลี่ยคนละ สองพันห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นค่าค่าตรวจที่แพงนะ ในประเทศรู้สึกจะประมาณไม่ถึง สองพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นี่แหละ เราตรวจแพงกว่าปกตินะ สอง เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย มีคนเดินทางเข้ามาวันละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นวันหนึ่งหลายสิบล้านบาท แต่พบคนติดเชื้อแค่ร้อยคนต่อวัน และในจำนวนคนที่พบเชื้อส่วนใหญ่ก็อาการไม่รุนแรงด้วย วันนี้ไม่เออเป็นห่วงค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว แล้วก็ก่อนหน้านี้คือไม่ห่วงมาห่วงเอาตอนนี้ หรือว่าข่าวเรื่องของธุรกิจอะไรของเราก่อนหน้านี้ ธุรกิจบวกๆนั้นเอ่ออะไรนะมันดังแล้วก็เลยต้องจำเป็นต้องเลิกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อก่อนไม่เห็นจะดูห่วงขนาดนี้ ติดตามมาไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้นะ กังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าประเทศนี้เขาเป็นห่วงนักท่องเที่ยวขนาดนั้นเนี่ย ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เออ วันนี้ก็คือเป็นห่วงค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวซะแล้ว ก็ดีครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่ามันก็ดูแหม่งๆ เออ โจทย์สำคัญของการผ่อนคลายมาตรการในวันนี้คือเรื่องของต้นทุนการเดินทาง เพราะเป็นตัวแปรสำคัญของการแข่งขันระหว่างประเทศ ประเทศใดมีต้นทุนการเดินทางท่องเที่ยวถูกกว่า ศักยภาพในการแข่งขันก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือคำตอบนะครับ ว่าทำไมถึงยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ขาเข้า ไม่ต้องตรวจแม้กระทั่ง เอ ที เค ซึ่งก็ยังเป็นคำตอบที่ดูหล่อตามสไตล์นะครับ แต่มันจะเป็นคำตอบที่แท้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าดูจะ คือ คือถ้าเราเพิ่งจะตื่นนะ ก่อนหน้านี้สมมุติเราหลับมาสองปีแล้วเพิ่งจะตื่นเนี่ยนะ มาเห็นคำพูดเขาเนี่ยนะ โอ้โห แบบว่านะคือเขา นี่แหละคือความคิดที่ถูกต้องอ่าแต่วงเล็บ ถ้าเราเพิ่งตื่นไงแต่ตอนนี้เราเราติดตามมาตลอดเนี่ยไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้เลยทำไมวันนี้จึงเพิ่งคิดได้นะครับมันไม่น่าจะเป็นคำตอบที่แท้จริงหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้หนึ่งพฤษภาก็คือโอเคหลังจากที่ยกเลิกไอ้ Test and Go ยกเลิกอะไรไปแล้วเนี่ยขอให้ไม่กลับมาจิตตกแบบเดิมนะครับตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ